คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงโปรย้ายค่ายกันดีกว่านะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบนี้นะครับ โปรย้ายค่ายเนี่ยยังมีสิทธิพิเศษอยู่หรือเปล่านะครับ และความสามารถของซิมย้ายค่ายนะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยนะ สิทธิพิเศษเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะ ลองมาฟังข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนดีกว่านะครับ ปีนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โปรย้ายค่ายเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้อยู่นะครับ ถ้าใครใช้เอ่อ เอ เอส อยู่นะครับ ใครใช้ ดี แท็ก อยู่ ใครใช้ มาย อยู่ ใครใช้ ที โอ ที อยู่ แล้วสัญญาณละแวกที่เราใช้งานเนี่ย มันไม่ค่อยดีเลยนะครับ โอ้ อยากจะย้ายค่ายแล้ว อยากจะเอ่อลองมาใช้ค่าย True ดูบ้าง เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ สัญญาณมันจะดีหรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าได้เทสแล้วนะครับว่าสัญญาณที่เราอยู่เนี่ย อู้ย เครือข่าย True เนี่ยค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะโอเค อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะย้ายค่ายมาที่ True ได้นะครับ เพื่อรับสิทธิพิเศษ สำหรับโปรย้ายค่ายนั่นเองนะ ย้ายค่ายมาที่ True นะครับ ก็จะมี สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือไปที่ศูนย์บริการนะ ศูนย์บริการเนี่ยได้แน่ๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ได้นะครับ และอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือช่องทางออนไลน์นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ ปี หกห้า แล้วเนี่ย การย้ายค่ายออนไลน์เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ายังทำได้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทดลองได้ทดลองทำดูนะ มันก็ไม่ได้นะครับ เขามันก็จะเป็นลิงก์ที่ส่งไปเอ่อไปซื้อมือถือนั่นเองนะ มันจะผูกโยงกันนะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยอันนี้ผมยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าทำเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึง แต่ตอนนี้ก็ถ้าใครจะย้ายเนี่ยขอให้ไปที่ศูนย์บริการจะดีกว่านะ มันจะรวดเร็วกว่าแล้วก็สะดวกกว่าง่ายมากๆเลย ย้ายเสร็จแล้วก็ไปเดินห้างเดินในห้างเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ เราไปดูแพ็กเกจสำหรับโปรย้ายค่ายกันนิดนึงนะครับ ถ้าเราย้ายค่ายมาแล้วเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์นะครับที่จะสมัครแพ็กเกจแบบไม่อั้นไม่จำกัดเลยนะครับ มีให้เลือกด้วยกันเนี่ยสี่แบบด้วยกันนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดนะ ความเร็ว สี่ เมกะบิตนะครับ บวกค่าโทรทุกเครือข่ายเลยนะ ไม่อั้นนะครับ บวก Wi-Fi ไม่อั้นนะฮะกดตามนี้นะครับ กดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเก้าแปดสองหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่ระบบก็จะต่ออายุให้อัตโนมัติ หก รอบด้วยกันนะครับ แต่เนี้ยซิมทั่วๆไปสมัครไม่ได้นะครับ สมัครไม่ได้นะ มันต้องเป็นซิมย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับ แบบที่สองนะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตร้อยเดียวนะหนึ่งร้อยบาทเองนะครับไม่อั้นไม่จำกัดนะครับและก็ยังได้ Wi-Fi มาใช้งานด้วยนะแต่ไม่มีค่าโทรนะครับอันนี้แค่ร้อยเดียวถือว่าเป็นอินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างจะประหยัดสุดๆเลยนะครับร้อยเดียวใช้ยาวๆไปเลยหกเดือนนะเอออันนี้ ค่อนข้างจะคุ้มนะแล้วก็มันก็ไม่อั้นไม่จำกัดด้วยนะครับ แบบที่สามนะครับก็จะเป็นความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยสิบเมกะบิตนะบวกค่าโทรทุกเครือข่ายนะครับในราคาสองร้อยบาทเองบวก Wi-Fi ไม่อั้นด้วยนะครับกดดอกจานเก้าร้อยดอกจานเก้าแปดสองเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ <laughs> ไอ้เมื่อกี้ผมลืมบอกเลขรหัสไปนะไอ้สี่เมกอะไอ้สี่เมกดอกจานเก้าร้อยดอกจานเก้าเจ็ดเก้าหกนะครับ เอออันนี้ร้อยเดียวเก้าเจ็ดเก้าหกร้อยเดียวนะครับ แบบสุดท้ายนะครับแบบที่สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทความเร็วสิบเมกะบิตนะอุ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเองนะครับได้ความเร็วสิบเมกะบิต แล้วก็ได้ Wi-Fi มาใช้งานด้วยนะครับตัวนี้กดดอกจานเก้าร้อยดอกจานเก้าเจ็ดเก้าแปดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่ ถ้าใครย้ายค่ายสำเร็จแล้วเนี่ยย้ายค่ายสำเร็จแล้วนะครับปั๊บเราเติมเงินเข้าซิมไปใช่ไหมเราเติมเงินเข้าซิมไปปั๊บเออเข้าซิมเลยนะครับเราก็จะได้ค่าโทรนะครับ สองพัน บาท ได้ค่าโทรฟรีๆเลยนะครับโทรทุกเครือข่าย สองพัน บาทนะครับ ใช้ได้สามสิบวันนะค่าโทรตรงนี้นะครับสังเกตไหมครับว่ามันจะมีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางบางแพ็กเกจเนี่ยมันก็จะมีค่าโทรบางแพ็กเกจมันก็จะไม่มีค่าโทรนะครับแต่ตรงนี้มันจะมีสิทธิพิเศษตรงที่ว่าเราเติมเงินเข้าซิม ปั๊บใช่ไหมครับเพื่อที่จะต้องการเพื่อที่จะเอามาสมัครอินเทอร์เน็ตใช่ไหมแต่พอเราเติมเงินเข้าไปหนึ่งร้อยบาทเนี่ย มันก็จะได้ค่าโทรมาฟรีๆเลย สองพัน นะครับฉะนั้น เราก็ต้องมาดูตัวเองนะครับว่าเราเป็นคนที่โทรออกเนี่ยหนักหรือเปล่านะถ้าเราโทรออกหนักนะครับ สองพัน บาทอาจจะไม่พอนั่นเองเพราะว่า สองพัน บาทเนี่ยเขาก็เอ่อเขาจะเฉลี่ยมาเป็นนาทีนะครับบางนาทีอาจจะเป็นนาทีละสี่บาทหรือห้าบาทอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันเป็นของฟรีนั่นเองมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออไอโบนัสโทรฟรีเนี่ยรู้สึกมันจะหมดเร็วนั่นเองนะครับเราก็เลยเราก็ต้องเลือกแพ็กเกจที่มันมีค่าโทรนั่นเองนะจะสี่เมกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมีค่าโทรด้วยหรือว่าจะสิบเมกสองร้อยบาทมีค่าโทรด้วยเราก็ต้องเลือกตัวนั้นนะครับเพื่อเสริมมา ในกรณีที่ค่า ค่าโทรพิเศษเนี่ยมันหมดนั่นเองนะไอไอ เราก็ยังมีการโทรแบบไม่อั้นอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการโทรเลยนะครับไม่ค่อยได้ซีเรียสเลยเพราะเราเติมเงินยังไงมันก็มีค่าโทรแถมมาให้ด้วยใช่ไหมเราก็เลือกแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ ไม่ต้องมีค่าโทรก็ได้นะครับเช่นอินเทอร์เน็ตสี่เมกะบิตหนึ่งร้อยบาทนะเออ เพราะยังไงเราเติมเงินเข้าไปหนึ่งร้อยบาทปั๊บมันก็ได้ค่าโทรมาอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยอู้ประหยัดนะ เติมเงินร้อยเดียวสมัครอินเทอร์เน็ตสี่เมกะบิต ในราคา หนึ่งร้อย บาท และเราก็ยังได้ค่าโทรฟรีๆมา สองพัน บาทด้วย โอ้โห ฟิน ไอ้ค่าโทรตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ยาวไปเลยนะครับ หนึ่ง ปีนั่นเองนะ หมายถึงว่าทุกๆเดือนเนี่ยเขาจะให้มาเดือนละ สองพัน เดือนละ สองพัน เพียงเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ จนครบ สิบสอง ครั้งหรือ หนึ่ง ปีนั่นเองนะครับ แต่ว่าโปรเสริมเนี่ยมันจะอยู่ได้ครึ่งปีเท่านั้นนะ แต่ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ผมจะบอกแบบนี้นะ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ผมก็เคยย้ายค่ายมาอยู่เหมือนกัน แล้วก็สมัครโปรเหล่านี้นะครับ พอมันครบอายุไปแล้วนะครับ มันครบอายุหก หกรอบบินไปใช่ไหม ระบบเนี่ยก็จะส่งข้อความหน้าตาแบบนี้มานะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ระบบเนี่ยขยายเวลาต่อไปอีกนะครับ ขยายเวลาต่อไปอีกนะ ทำให้เราเนี่ยเติมเงิน โอ้ย เติมเงินไปเรื่อยๆ ยังสมัครได้อยู่นั่นเอง อันนี้คือข้อดีของซิมย้ายค่ายนะครับ ข้อดีของการย้ายค่ายนั่นเองนะครับ และท่านผู้ชมทุกๆคนนะ อย่าเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักนะครับ ห้ามเปลี่ยนเลยนะ ถ้าเปลี่ยนปั๊บสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ ไม่สามารถสมัครได้นะ สิทธิ์ต่างๆนะครับ ของซิมย้ายค่ายเนี่ย โปรโมชั่นย้ายค่ายก็จะสิ้นสุดทันทีนะครับ และก็จะไม่สามารถสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่เขาเอ่อเป็นโปรพิเศษเฉพาะของเขาได้นะ มันจะสมัครไม่ได้เลยนะครับ เออเพราะว่าซิมซิมของเราเนี่ยมันกลายเป็นซิมฮัลโหลไปแล้ว มันกลายเป็นซิมโซเชียลไปแล้ว มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ซิมย้ายค่ายอ่ะ มันเปลี่ยนโปรโมชั่นไปเลยนะครับ ห้ามเปลี่ยนกันเล่นๆนะครับ ถ้าย้ายค่ายเป็นโปรย้ายค่ายแล้ว ก็ใช้เป็นโปรย้ายค่ายไปตลอดเลยนะครับ ตลอดไปเลยนะ ห้ามเปลี่ยน ไม่ว่าจะเจอรหัสอะไร ไปเจอรหัสซิมเรียนที่บ้าน ไปเจอรหัส โอ้ยซิมเปลี่ยน อาร์ โอ วี อะไรเงี้ย ไม่อยากไปต้องไปห้ามไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าไปเปลี่ยนเราก็ต้องไปหาอินเทอร์เน็ตตัวใหม่ๆนะ แล้วในอนาคตเนี่ยราคามันอาจจะพุ่งทะยานสูงไปก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อะไรๆมันก็ขึ้น อินเทอร์เน็ตไม่แน่นะครับ มันอาจจะขึ้นไปอีกนะครับ เออ ฉะนั้นอย่าไปเปลี่ยนกันเล่นๆนะ พอเราย้ายค่ายมาแล้วเนี่ย ในตัวซิมของมันน่ะเป็นยังไงนะครับ ในตัวซิมของมันเนี่ยก็จะมีอัตราการโทรออกนะครับ ห้าสิบ สตางค์ทุกเครือข่ายเลยต่อนาทีนะ ส่งข้อความครั้งละ สาม บาทนะครับ อินเทอร์เน็ต หนึ่ง บาทต่อเมกะไบต์นะ แล้วก็ซิมตัวนี้นะครับ ซิมย้ายค่ายเนี่ยความเร็วสูงสุดของ สี่จี เนี่ยอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิตนะครับ เออ ถ้าเราไม่ได้เติมเงินเลยนะ เอ้ย ถ้าเราไม่ได้สมัครแพ็กเกจเสริมเลยนะครับ เราเล่นอินเทอร์เน็ตเพียวๆตอนที่มีเงินอยู่ในซิมนะ เล่นอินเทอร์เน็ตแบบที่มีเงินอยู่ในซิมนะครับ ไม่ได้สมัครแพ็กเกจเสริม อินเทอร์เน็ตมันจะวิ่งไม่เกิน สามร้อย เมกะบิตนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เงินในซิมของเราเนี่ยหายไวนั่นเองนะครับ มันจะวิ่งปุ๊บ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 เงินหายหมดเลย <laughs> ตัวนี้ไม่มีไม่มีเอ่อ ไม่มีการบล็อกสัญญาณเพื่อไม่ให้ตังค์มันหายนะครับ ต้องระวังนะ เวลาเราเติมเงินเข้าซิม เอ่อ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ เติมเงินเข้าซิมไปแล้วอย่าลืมปิดการเชื่อมต่อไปด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเงินหายนั่นเอง แล้วก็ไอเขาจะมี Wi-Fi ที่เขาแถมมาใช่ไหม Wi-Fi ที่เขาแถมมาเนี่ยจะมีความเร็วที่ สองร้อย เมกะบิตนะครับ ไม่เกินนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแพ็กเกจ Wi-Fi แต่เราไปใช้ Wi-Fi เนี่ยก็จะถูกคิดนาทีละหนึ่งบาทหักเงินในซิมนั่นเองนะครับ สรุปเลยนะครับ โปรย้ายค่ายในปัจจุบันสามารถที่ ย้ายค่ายมาที่ True เนี่ยแล้วก็ได้สิทธิพิเศษนะครับ ก็มีแค่นี้นะ มีประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีแพ็กเกจพิเศษย้ายมาแล้วได้ ยี่สิบ เมกย้ายมาแล้วได้ สามสิบ เมกย้ายมาแล้วได้ สิบห้า เมกอันนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้มันก็จะมีประมาณนี้นะ สี่ เมกะบิตกับ สิบ เมกะบิตนะครับ ให้เลือกกันนั่นเองนะ แต่ผมมองดูนะครับ ถ้าคนไม่ได้ใช้งานอะไรเลย ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ สี่ เมกกำลังสวยนะ ร้อยเดียว เพราะยังไงเนี่ยมันก็ได้ค่าโทร สองพัน บาทนะครับ ถือว่าคุ้มนะ ผมคิดว่าว่าจะหาซิมเก่าๆนะครับ ซิม ดี แท็ก ซิม เอ ไอ เอส เนี่ยไปย้ายเป็น True เพื่อที่จะเอาค่าโทร สองพัน ตรงนี้นะครับ <laughs> มันประหยัดดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการแพ็กเกจตัวอื่นๆนะครับ ที่มันนอกเหนือหนักจากนั้นก็ต้องหาแพ็กเกจเสริมนะครับ ที่เป็นตัวอื่นๆนั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ ห้าจี แพ็กเกจเน็ตปริมาณนะครับ เน็ตจำกัดความเร็วอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็หาแพ็กเกจ ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ความต้องการใช้งานของเรานั่นเอง ย้ำอีกทีนะครับ สุดท้ายนี้อย่าเปลี่ยนโปรโมชั่นหลัก ถ้าเราย้ายมาเป็นซิมย้ายค่ายแล้วนะครับ อย่าเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้วสิทธิพิเศษในการสมัครอินเทอร์เน็ตตัวพิเศษแบบนี้จะไม่สามารถสมัครได้อีกต่อไปนะครับ เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเลยนะ ไม่สามารถย้อนกลับมาใช้งานได้นั่นเองนะ หวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ต้องการอินเทอร์เน็ตสักตัวหนึ่งในราคาประหยัดประหยัดนะครับ ใช้วิธีย้ายค่ายเบอร์เดิม ก็จะได้อินเทอร์เน็ตที่แสนประหยัดมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีจ้า บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ